Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนของฉันส่งความรักนี้เธอ darling เพราะข้างใน ไม่บอกไปแต่สลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
ยังใส่หน้ากากอยู่เหรอ ใช่ หนูยังไม่พร้อมน่ะ <laughs> แต่มันดีขึ้นมากๆเลยนะ หนูรู้สึกว่าพอทาแบบครีมที่เขาให้แผลมันแบบไม่แห้ง แผลมันชุ่มชื้นขึ้น แต่ว่ายังมีแดงเล็กๆ อ๋อ จะเล่าว่าวันนี้ไปหาคุณหมอเรื่องขามาใช่ไหม ก็เข้าไปโรงพยาบาลกับพี่จริง วันนี้พี่จริงไปด้วยค่ะ เพราะว่าพี่จริงก็เป็นพอๆกับหนู แต่ว่าพี่จริงเป็นคนละจุดกัน หนูจะเป็นแบบโซนข้อเท้าข้างนอก ของพี่จริงจะเป็นแบบเข้าข้างในแล้วก็คนละข้างด้วย <laughs> เราก็เลยคุยกัน หรือเราสลับขากันใช้ดี <laughs> ข้างที่ไม่เจ็บหนูขอ <laughs> ตอนตรวจใช่ไหมคุณหมอเขาก็ถามว่าแบบทำไมแบบเป็นนานแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นตั้งแต่ช่วงคอนเสิร์ตใช่ไหม วันที่ 28 เดือนที่แล้วเลยอะหมอเขาก็แบบถามว่าแบบไปเกิดอะไรขึ้น หนูก็บอกว่าหนูล้มวันที่แผ่นดินไหวนะอะไรเงี้ย ใช่ เสร็จแล้วว่าหนูก็เลยพูดกับเขาไปสรุปเขาก็บอกว่าโอเคงั้นไปเอ็กซเรย์ดูก่อนว่าแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนครั้งที่แล้วที่หนูแบบเอ็กซเรย์ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตหนูไม่ได้ดูผลแลบหนูเพิ่งมาดูที่หมอคนนี้ให้ดูอะไรเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะ ก็คือตรงเนี้ยกระดูกมันจะมีแบบอันเล็กๆกลมๆอันนึงมันเกินมาเขาเรียกว่ากระดูกส่วนเกินเขาเรียกว่า OS Subfibular ลองเอาไป search ดูเล็กๆตรงนี้ นี่ที่จริงอ่ะหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอมาตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่ามาจากการที่เราแบบใช้งานมันหนักแต่ว่าถ้าเราเป็นมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่อันตรายเท่าเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูก็เลยแบบว่าอยากขอผลแลบจากโรงพยาบาลที่แล้วที่หนูไปตรวจว่าแบบเอ็กซเรย์ว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่หนูก็เลยรออยู่ว่าหนูสามารถติดต่อโรงพยาบาลที่แล้วได้ไหมแต่ที่แน่ๆหมอบอกว่าต้องพักยาวๆต้องห้ามใช้งานเลยเพราะว่าพวกหนูปวดกันมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกระดูกตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นมาตั้งแต่แรกใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้อันตรายแต่ว่ามันจะเริ่มอันตรายถ้าเราแบบเกิดอุบัติเหตุแบบว่าข้อเท้าพลิกหรือว่าไปทำอะไรให้เกิดการบาดเจ็บมันอาจจะไปแบบว่ารั้งกับเส้นเอ็นเพราะว่าหนูปวดเป็นเส้นขึ้นมาใช่ไหมหมอก็เลยบอกว่างั้นหมอจะให้ยามานะแล้ว <laughs> ทุกคนหนูได้อันเนี้ยอีกแล้ว หนูมีเป็น10หลอดแล้วหนูเข้าโรงพยาบาลรอบที่5แล้วแล้วหนูก็ไม่อยากเข้ารอบที่6แล้วช่วงนี้ถ้าหนูเข้าโรงพยาบาลหนูก็จะรู้สึกเครียดมากแล้วหน้าหนูก็จะไม่หายเศร้าจังเพราะฉะนั้นขอให้มันหายด้วยเถิดแล้วเขาก็ให้ยามานะเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็รอดูผลเอ็กซเรย์ก่อนว่ามันเป็นตั้งแต่รอบนู้นไหม <laughs> แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นอาจจะต้องผ่าตัดด้วยแล้วหนูกลัวมากเลย เพราะฉะนั้นหมอบอกว่าที่จริงอ่ะช่วงอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกอ่ะเราควรพักนะไม่ควรแบบว่าใช้งานมันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูผ่านมาประมาณเกือบ3อาทิตย์กว่าๆแล้วอะหมอก็บอกว่าอันนี้แบบว่ามันก็ยากในการดูแลเบื้องต้นเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วอะไรเงี้ยเสียใจอ่ะแล้วหนูก็จะไม่เครียดได้ยังไงเพราะว่างานหนูก็แบบมีช่วงนี้ใช่ไหมทั้ง ColorCon Wink วันนี้ก็เพิ่งไปเรียนร้องเพลงมาอีกเกือบกลับมาไม่ทันเนี่ยเกือบโดนดุเนี่ยใช่แล้วก็กลัวมากเพราะว่าอีกไม่กี่วันใช่ไหมเราก็ต้องไปซ้อม ColorCon แล้วก็เครียดมากเลยว่ามันจะหายทันหรือเปล่าเสียใจเสียใจ หนูก็มาอัปเดตประมาณนี้ค่ะ คือมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรร้ายแรงถึงขั้นแบบว่าเดินไม่ได้ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่ามันเรื้อรังมากน้อยแค่ไหน หมอก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าแบบหนูจะต้องพักนานแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าระยะเวลาในการพักเรามีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันต้องพักจริงๆ <laughs> พักจริงๆที่หนูรู้สึกว่า <laughs> หนูพักไม่ได้ <laughs> ใช่ ตอนนี้กังวลเท้ามากกว่าหน้า หน้าหนูยังไม่เท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าทำงานค่อนข้างเยอะเลย ยาวไปถึงเดือนหน้าเลยอะไรเงี้ย หนูไม่มีเวลาพักมากขนาดนั้น แต่หนูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวจะต้องผ่าตัด เพราะว่าหนูเคยได้ยินว่ามันมีเคสที่แบบปวดมากๆ แล้วก็ปล่อยเรื้อรังใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องผ่าจริงๆแล้วใน member เราอะไรเงี้ย แล้วหนูก็กลัวว่าของตัวหนูจะเป็นแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะกำลังซ้อม บางคนกำลังซ้อม stage ทีม C อยู่ หนูไม่ได้ขึ้นแฟนคลับบางคนหนูก็มาแล้วใช่ไหม ก็เศร้าเข้าไปใหญ่ ตอนเดินรู้สึกเจ็บไหม ก็เจ็บนะ แบบว่ามันรู้สึกแบบปวดๆ แบบอยู่เฉยๆบางทีมันก็ปวดขึ้นมา หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปกติ หนูกลัวต้องผ่าที่สุดแล้ว แล้วก็กลัวทำงานไม่ได้ที่สุดแล้ว ก็เลยจ๋องนิดนึงหลังจากกลับจากคุณหมอ แต่มันก็นานจริงๆนะ แบบว่าข้อเท้าหนูอะอาจจะเพราะไม่ได้แบบหยุดใช้มั้ง แบบว่ายังซ้ำมันเหมือนเรามีแผลใช่ไหม แล้วเราก็แบบกดมันตลอดเวลาแบบตู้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 มันก็เลยช้ำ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 ไม่หายสักที มันก็เลยกลายเป็นแผลเรื้อรัง อุ๊ยที่จริงอะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร งานใกล้ๆที่จริงอะหนูแบบว่าเหมือนหนูจะพักใช่ไหมแต่งานทุกวันเหมือนกันนะแต่ว่าเรียนร้องเพลงอัดแบบอัดเก็บไว้ตอนร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอัดคลิปเหมือน behind the scene เก็บไว้ตอนเรียนร้องเพลง ColorCon อะไรเงี้ยหนูก็แต่งหน้าไม่ได้แล้วหนูก็ไม่เซลสุดๆหนูก็ใส่แมสแล้วก็ร้องเพลงแต่แบบใส่แมสแล้วร้องเพลงก็ไม่ได้ยินเสียงปะ แต่ถ้าตอนอัดเสียงก็อาจจะต้องถอดแมสพี่คะพี่ตากล้องถ่ายหนูไกลๆได้ไหม <laughs> หนูอัดอยู่ตรงนี้พี่อัดวิดีโอตรงนู้นให้มันแบบ ไกลๆเพราะเราห้ามแต่งหน้านี่นาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นอัดเสียงแรกที่ไม่แต่งหน้าหน้าสดที่จริงอ่ะช่วงนี้ไม่ใช่แค่แชมป์นะแบบ member หลายคนก็ป่วยเยอะมากเลยอ่ะแบบว่าพี่หลิงก็เจ็บหลังใช่ไหมพี่นี่ก็เพิ่งเจ็บหูอะไรหูอักเสบสักอย่างแล้วก็พี่จริงอ่ะเจ็บขาด้วยน้องแชมป์ก็แพ้แล้วก็เจ็บขาอีกแล้วก็ใครอ่ะพี่สิตาเห็นโพสต์ว่าเลือดกำเดาไหลใช่ไหมพี่แพรก็ป่วยวันนี้แบบว่าน้องแชมป์กับพี่จริงไปโรงพยาบาลแล้วก็เจอแบบเอ้ยคนนั้นคุ้นๆแบบนั่งอยู่ตรงข้ามสรุปเป็นพี่รันมาพี่รันมาก็ป่วยบอกว่าป่วยตั้งแต่แบบช่วงงานสงกรานต์แล้วก็แบบมาหาหมอวันนี้ใช่หนูก็ตกใจว่าฮะอันนั้นพี่รันมามาโรงพยาบาลเหมือนกันจริงแบบทุกคนแบบป่วยเยอะมากเลยมีใครป่วยอีกพี่อาจีก็ป่วยพี่มีนก็เพิ่งป่วยน้องแชมจำได้พี่มีนเจ็บคออะไรสักอย่างก่อนงานแฟนมีตโอ้พี่คณิงก็ป่วยแต่ที่จริงอะหนูตั้งใจว่าหนูจะสอบเดือนนี้ใช่ไหมแต่ก็ไม่ทันเหมือนเดิมยังมีแบบหลายสิ่งให้ต้องทำเดือนหน้าก็ทั้งเดือนเลยที่ไม่ว่าง มันจะมีเวลาไปสอบเมื่อไหร่ดีคือแบบว่าอยากจะมีช่วงที่แบบโฟกัสกับอันนี้ไปเลยซึ่งยากมากจริงๆไม่มีช่วงแบบนั้นน่าจะยาวจนแบบปลายปีเลยอะเพราะเดี๋ยวก็จะมีถ้าเรียงตามที่หนูเข้าใจเองนะก็น่าจะมีแบบว่า ColorCon แล้วทำงาน GE โปรเจกต์ Kami 7แล้วก็งานต่างๆอีกมากมายของ CGM ที่จะต้องมีแล้วก็มีอัลบั้มไหม I don't know มั้งอาจจะมีแต่ก็น่าจะต้องมีนะเพราะว่า BNK ก็มีเป็นอันนี้แล้วที่เป็นเพลง GE ใช่ไหมเพราะฉะนั้น CGM ก็ต้องมีหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดมีนะ <laughs> ถ้าหนูไล่แบบคร่าวๆตามที่หนูเข้าใจเองประมาณนี้แล้วก็งานอื่นๆที่ยังไม่ประกาศเหมือนงานพวกสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยแหละอีเวนต์ต่างๆน่าจะมียาวๆไปถึงปลายปีเลยแล้วก็อีกมากมายที่เราจะได้เจอกับแฟนคลับนะคะเยอะแยะมากมายเลยเต็มเลยแต่ก็ดีใจนะเพราะว่าหนูก็ยังอยากเจอทุกคนให้ได้มากๆอยู่ซึ่งหนูเจ็บขาหนูก็เสียเวลาไปมากแล้วขอให้น้องกลมๆอันนั้นอยู่มาตั้งนานแล้วด้วยเธอขอแค่แบบว่าน้องโดนกระทบเพราะว่าข้อเท้าพลิกน้องก็เลยเจ็บขึ้นมาแต่น้องไม่อันตรายไม่ต้องผ่าขอแค่นั้น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.